ครับผมสวัสดีนะครับ สวัสดี FC ทุกๆคนเด้อครับผมเนาะ บ่ว่า FC คนใหม่หรือคนเก่านะครับผมที่เข้ามารับชมในแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเนาะ หรือว่าหวยรัฐบาลลาวนะครับนะพี่น้อง ครับผมก่อนจะเข้าไปรับชมนะครับ บ่าวหลองก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับผม ทางช่องนะครับเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับ ทางช่องไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิด ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะ บ่าวหลองก็ย้ำตลอดนะครับผมเนาะ ครับผมพี่น้องก็สำหรับสูตรนี้นะครับพี่น้อง สูตรคัด 3 ตัวเด่นนะครับผม กะถ้าเข้ามาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาก็เข้ามาแล้ว 8 งวดนะครับ 8 งวดนะครับ หลุดงวดหนึ่งนะครับ หลุดงวดที่ 6 นะครับ ถ้าบ่าวหลองจำบ่ผิดนะครับ งวดที่ 6 เนาะ กะงวดที่หลุดนะกะตัวเด่นนะเข้านะครับพี่น้อง แต่จับคู่บ่เข้านะครับเนาะ นะครับ ตัวเด่นนะมานะครับ มา 2 ตัวเลยนะครับ แต่จับคู่บ่เข้านะครับผมเนาะ ไอ้งวดที่หลุดไปนะครับ ครับพี่น้องก็ก่อนสิเข้าไปรับชมนะครับ ในงวดวันที่ 5 นะครับ เราก็มาสรุปคร่าวๆงวดประจำวันที่ 2 ก่อนนะครับผมเนาะ ครับผม กะหวยรัฐบาลลาวเพิ่นออกนะครับ งวดประจำวันที่ 2 เนาะ เพิ่นออก 259 569 นะครับพี่น้อง ตัวเก้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ รู้สึกว่า 9 กับ 5 นี่ก็มาบ่อยนะครับเนาะ 9 กับ 5 นี่มาบ่อยนะครับพี่น้อง นะครับผม ก็ 25 นี่นะครับ 25 นี่เป็นเลขล่างชุด 6 ตัวนะครับเนาะ แล้วก็ 95 นี่เป็นเลขล่างชุด 4 ตัวนะครับเนาะ ส่วน 3 ตัวบนก็ 569 นะครับ แล้วก็ 69 บนนะครับเนาะพี่น้อง ครับผมก็มาเบิ่งบ่าวหลองนะครับ บ่าวหลองให้ไปเนาะ บ่าวหลองให้ไปเด่น 0 เด่น 9 นะครับ แล้วก็เด่น 5 นะครับพี่น้อง นะครับ 0 นี่หลุดไปนะครับเนาะ 0 นี่หลุดไปนะครับ ส่วนเด่น 9 นี่มานะครับ แล้วก็วิ่งรูด 5 นี่ก็มานะครับผมเนาะ นะครับ ก็ส่วนจับคู่ 0 0 นี่หลุดไปนะครับพี่น้องเนาะ 0 นี่บ่มีนะครับเนาะ นะครับ ส่วนเด่น 9 นะครับ เด่น 9 นี่บ่าวหลองให้ 90 แล้วก็ 95 ว่าสิให้ 92 นะครับพี่น้อง ไปเขียนซ้ำกันนะครับ เป็นลางอีหลีครับ เป็นลางแล้วก็มาตรงๆเลยนะครับพี่น้อง มา 95 ตรงๆเลยนะครับ นี่ครับผมเนาะ อันนี้คือเขียนผิดนะครับ ทีแรกว่าสิลบนะครับ มันพอกระเทินนะครับพี่น้องเนาะ บ่าวหลองก็เลยมาเขียนต่อนี้เลยนะครับเนาะ บังเอิญเพิ่นก็ออกมาเลยนะครับ นะครับ 95 ตรงๆเลยนะครับ เหมือนเป็นลางนะครับเนาะ ส่วนเด่น 5 รูด 5 นะครับพี่น้อง กะมาเข้าโตกลับนะครับ ชุด 6 โตนะครับ 25 นะครับ บ่าวหลองให้ 52 ตัวเน้นนำนะครับพี่น้อง นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยบ่าวหลองให้เข้าตัวเน้นเลยนะครับเนาะ นี่ครับพี่น้อง ตัวนี้ตัวกลับนะครับผม นะครับส่วน3ตัวกันนะครับ3ตัวก็เข้าเนาะเข้า95นะครับ พี่น้อง52ก็เข้านะครับพี่น้องนี่ครับ ถ้าจะคิดนะครับนี่ครับ ครับผมก็สรุปแล้วกันในคลิปนี้นะครับในคลิปนี้ก็บ่ลองเข้า95เนาะ95ตรงๆแล้วก็เข้า52ตัวกลับนะครับเนาะ นะครับผมเข้าเลขล่างนะครับเลขล่างชุด4ตัวกับชุด6ตัวนะครับเนาะ ครับผมก็ผ่านไปนะครับเนาะสำหรับงวดประจำวันที่2วันนี้ก็ มาเบิ่งงวดประจำวันที่5นะครับผมเนาะ งวดประจำวันที่5นะครับบ่ลองสิให้ตัวเด่นตัวใดเนาะ งวดประจำวันที่5นะครับ ตัวเด่นนะครับผมตัวเด่น ก็จะมี6นะครับ แล้วก็มี7วิ่งรูด4นะครับเนาะนะครับ เด่น6เด่น7วิ่งรูด4นะครับเนาะสลับแนวทางหวยรัฐบาลลาวในงวดวันที่5นะครับในสูตรคัด3ตัวเด่นนะครับผม จับคู่นะครับจับคู่ เด่น4รูด4นะครับ45นะครับ แล้วก็48แล้วก็49นะครับผมเนาะ45 48 49นะครับผม ส่วนเด่น6เด่น6ก็จะมี64นะครับ65แล้วก็69นะครับ69นี่บ่ลองก็คิดว่า อาจจะยังอยู่นะครับพี่น้องแต่อาจจะยังอยู่แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมา2ตัวหรือเปล่านะครับเนาะนะครับแต่เป็นความชอบของบ่หลองนะครับเป็นสูตรคำนวณบ่หลอง คัดมาแล้วก็มันมักตัวนี้นะครับพี่น้องเนาะก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับพี่น้อง เพราะว่าแนวทางหวยรัฐบาลลาวนี่เพิ่นก็ ออกได้แบบแปลกๆตลอดนะครับเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนเด่น7นะครับ เด่น7ก็จะมี73 78แล้วก็76นะครับผมเนาะ นะครับ ก็9คู่นะครับเนาะ9คู่นะครับสลับตัวเด่น2ตัวนะครับ มี45 48 49นะครับแล้วก็64 65 69นะครับ73 78 76นะครับ FC ท่านใดมักตัวเด่นตัวใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ นะครับ3ตัวเด่นนะเด่น6เด่น7นะครับวิ่งรูด4นะครับแต่บ่ลอง มัก4หลายนะครับมัก4หลายในสูตรนี้นะครับเนาะ ส่วนตัวเด่น 3 ตัวนะครับ 645 นะครับ บ่าวหลองว่าจะเขียน 169 เขียน 165 มันสิบ่มา 65 บ่เนาะพี่น้อง นะครับ ทีแรกว่าสิเขียน 169 นะครับ เป็นเลข 5 นะครับ 478 นะครับเนาะ นะครับ สำหรับแนวทาง 3 ตัวนะครับเนาะ ผู้ใดมักก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับผม ครับผม กับตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นที่บ่าวหลองมักนะครับ นี่เลยเนาะ เอา 65 ก่อนเลยพี่น้อง เพราะว่าปากกาเพิ่นมือ จักผู้ใดมาจับมือบ่าวหลองเขียนนี่ครับ บ่าวหลองว่าสิเขียน 69 นะครับ แต่เขียน 65 เนาะ ก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้อง นะครับ บ่าวหลองก็ให้เด่น 65 เนาะ ตัวนี้ 65 แล้วก็ 45 นะครับ แล้วก็ 78 เนาะ นะครับ 3 ตัวกันนี่เลยนะครับ 645 กับ 165 นะครับเนาะ ก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้อง ก็เป็นความชอบส่วนบุคคลเนาะนะครับ ถ้าผู้ใดมักตามบ่าวหลองนะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับ สำหรับแนวทางหวยรัฐบาลลาวนะครับผมเนาะ งวดประจำวันที่ 5 นะครับ เดือนสิงหาคมนะครับผม ครับพี่น้อง ก็ก่อนออกไปนะครับ บ่าวหลองก็ฝากกำลังใจเช่นเคยนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์เนาะ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวหลองหน่อยเด้อครับผมเนาะ ก็คลิปนี้ก็ขอให้พี่ๆ นะครับ FC ทุกๆ คนนะครับผมเนาะ ที่กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวหลองก็ขอให้มีโชคมีลาภนะครับเนาะ ขอให้ถูก 3 ตัว 2 ตัวนะครับเนาะ ในแนวทางของรัฐบาลลาวนะครับเนาะ ครับผม กราบสวัสดีครับ